กินกันแล้วยังทะเลาะกัน เออ กินนะลูกกินเถอะ อย่าทะเลาะกัน ไปไปขาว อย่ามายุ่งกับน้องออกไปก่อน อย่าไปยุ่งกับน้องไป นี่ก็เป็นเด็กๆอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่แม่ดูแลอยู่ ในบริเวณวัด แต่ชุดนี้เขาจะอยู่โซนนี้เพราะว่าเขาจะแอบอยู่ในป่า เขากลัวพวกตัวใหญ่ค่ะ เอากินให้อิ่มกินให้อิ่ม เอ๊ะ หาอะไรมาลองไม่ได้แบบแบบพวกเป็นถาดเป็นอะไรเนี่ย พวกเก็บของเก่าอะมาเก็บไปหมดแม่มาลองหลายครั้งแล้ว กระมงกระมังน้ำมันก็เอาไป เขาก็น่าเอ็นดูน่ารักนะคะ กินนะลูกกินเลยกินเลย ตรงนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะไม่มีใครทำอะไรน้อง เพราะว่าอยู่ในป่าไง โซนศาลาจะอยู่ข้างนอกไปค่ะ อย่าทะเลาะกันกินด้วยกันก็ยังจะทะเลาะกัน กินนะลูกกินเร็วกินเร็ว กินนะกินเร็ว มีแง่งหินให้ หลบแดดหลบฝนค่ะ ส่วนในป่าก็เข้าไปแอบได้ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะชีวิตน้องหมาจรเขาก็ มันก็ อย่าขาว เขาก็ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดเนาะ กินแหละลูกกินขาวไม่ไปยุ่งกับน้องของเธอเดี๋ยวก่อน เธออยู่โซนตรงนู้น เธอนี่ประจำเลยทำเนียน กินนะลูกมากินเดี๋ยวมากินเดี๋ยว อย่าแง่งน้องแม่ตีนะ เอ้ขาว แม่บอกให้ออกมาก่อน ของขาวอยู่ไหน จะเพี้ยให้นี่ของน้อง ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปให้กินไป <laughs> วัยกำลังน่ารักค่ะ อะไรลูกอะไรฮะโคล่า <laughs> ไอ้นี่ก็ทำเนียนด้วย ชุดนี้แม่ดูแลตั้งแต่เล็กๆจนตอนนี้โตแล้วมีอยู่สี่ห้าตัวโตหมดแล้วไปขาวไปแม่ไปให้กินของเธอไปไป เอาใส่กระสอบมา <laughs> เอ๊ะ มีความสุขนะคะเวลาได้มาให้อาหารพวกเขาเนี่ย เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโตของเขามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของแม่เนาะ ไปขาวไปลูกไป